A good farmer will ensure that his pigs are fed. Feed the pigs.
ผลหาอะไรวะไอ้เหี้ย นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คือสำหรับคลิปนี้บ้าเลยครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนะครับ Green TH วันนี้เราก็อยู่กันในเกมFEED THE PIGS หรือว่าเกมให้อาหารหมูอาหารหมาอาหารไก่อาหารปลากระเบนหาอะไรก็ช่างมาเถอะไปทุกคนไปเริ่มกันเลย วิ่งได้ไหมเอ่ย โอ้เกมนี้วิ่งไม่ได้โอ้จบแล้วโอ้ มันยังไงหมู น้อย ทางเข้ามาอยู่ทางไหนวะเนี่ย วันนี้ทางเข้า โอ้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  What the fuck ไอ้เหี้ยหมู ไอ้เหี้ยหมูเป็นหมูพันกระปุกออมสินนะทุกคน มา โอ้ย ไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมูไปยิงหัวมาจากไหนวะเนี่ย มึงหน้าตาโคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ยไปกลับบ้าน ช้ามากเลย โอ้เอาไม่ได้ อะไรอ่ะ มันเหรอ
They will watch you feed the pigs today to make sure that they are becoming strong. A good farmer will always feed his pigs.
เสียงไอ้เหี้ยประมุมเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยผีป่า ไอ้เหี้ยมันจะมีสักตัวมาแดกตับกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแต่เข้าบ้านนะเว้ย กดหาอะไรวะแต่ละตัว ผมคิดไปเองป่ะว่ามันเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆ โอ้ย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  อะไรครับพี่ผมยอมให้แล้วครับอ้ายติดด้วยเอาไปกินซะ ให้พอใจเลยพวกหมู สักวันหนึ่งกูจะเอามึงไปทำเนื้อย่างฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย บ่นกระซิบข้างหูแม่งทำ ASMR ใส่ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยข้างหลัง ไม่มีหรอมั้ง รีบนอนรีบนอนรีบนอน
Our failures haunt us forever. Do not fail me. Feed them, for a good farmer always feeds his pigs.
ฮะ ไอ้เหี้ยเนินอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยหลุมศพ ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าอาหารที่เราให้หมูคือไอ้เหี้ยเนื้อคน ว่าอยู่ทำไมหมูแม่ง จ้ะ แล้วมันก็ชมพูตัวมันก็ชมพูเหลือเกินนี่เฮ้ย ติด จอมันซ่าว่ะ เอาไปกินเลยไอ้หมูหน้าโง่ กิน เกมก็มีแค่นี้แหละให้อาหารหมูแล้วก็โดนหมูแดกตายนะทุกคน โอ้ ว่ากูก็จะเป็นหนึ่งในนั้นแหละหนึ่งในหลุมนี่แหละไอ้เหี้ย Let's go on
A good farmer will ensure his pigs are fed, even when all the feed has been eaten.
โอ้ เดี๋ยวนะ
I am a good farmer. Go to the pen.
เหี้ยแต่อาหารหมดแล้ว ไอ้เหี้ยยังไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูต้องโดนหมูแดกแน่ๆไอ้เหี้ย ไปทุกคน ชักช้าจะได้ไหมไปเลย ไม่มีอาหารให้หมูกินก็ยังต้องเอาไปให้ คือตัวผมเอง โอ้ลิชิต หมูแม่งตาแดงมาแต่ไกลเลยเยอะ
Pigs. Feed.
โอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย หมูเป็นอะไรวะ เอ้า เล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยครับทุกคนคือคลิปนี้คือก็ต้องขอตัวลาไว้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะก็ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้